สวัสดีครับ ผม Jak Natthaphon นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำคลิป Vlog นะครับเป็นคลิปที่ผมจะไปทัวร์ Concert นะครับที่จังหวัดเชียงรายนะครับโดยที่วันนี้เราก็จะไปทำการแสดงกับวง Phrima BAND นะครับก็เป็นวงของผมเอง แล้วก็ส่วนอีกวันหนึ่งก็จะไปทำการแสดงกับพี่บุรินทร์บุญวิสุทธิ์นะครับกับทีม The Soul Smith นะครับโดยทริปนี้ก็จะไปยาวๆเลยนะครับวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามแล้วก็จะกลับวันที่สี่นะครับก็สำหรับที่สนามบินสุวรรณภูมิตอนนี้ก็เป็นอะไรที่เงียบมากๆนะครับคือเหงามากเลยนะครับคนแบบว่าน้อยมากเพราะว่าเขาไม่เปิดให้ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามานะครับก็เป็นอะไรที่สำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับสายการบินก็ต้องสู้ๆกันนะครับแล้วเดี๋ยวตอนนี้ผมกำลัง รอเพื่อนๆสมาชิกมากันครบนะครับเราก็จะทำการโหลดเครื่องดนตรีนะครับต้องโหลดพร้อมกันเพราะว่าของเราเยอะมากเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ก็สมาชิกมากันครบแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังตรึงเครียดกันมาก เพราะว่าเรื่องเรื่องใหญ่ของนักดนตรีก็คือการโหลดน้ำหนักนะครับ มันมีเครื่องดนตรีบางชิ้นที่ สรุปแล้วเขาไม่ให้ไปถือไปหน้าเครื่องนะครับ ก็เป็นเบสของพี่เมย์ก็ ก็กำลังเครียดอยู่ แล้วก็ลุ้นว่าถ้าเกิดโหลดไปตรงนี้เลยจะพังไหมนะครับ ช่วงนี้ระหว่างรอโหลดของนะครับ ก็แนะนำตัวนิดหน่อยครับ นี่เป็นพี่บูธนะครับ ก็ เป็น sound engineer ครับ วันนี้อุ่นใจมากๆ เพราะว่าเรามาเล่นต่างที่แล้วก็มี sound มาด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคลากรที่จำเป็นมากๆนะครับ เวลาเราจะไปทัวร์ Concert กันนะครับ ตอนนี้ก็เช็คอินทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีของบางชิ้นเราต้อง oversize นะครับ
อันนี้ของใครของ
ไม่พี่ถือพี่
อันนี้ไปไหนคะ
ไปโอสไปเชียงรายครับ ตอนนี้มาถึงที่สนามบินเชียงรายแล้วนะครับกำลังจะ รอเอาเครื่องดนตรีรอเอาอุปกรณ์นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไป sound check กันที่ร้านที่เราเล่นวันนี้นะครับ ก็คือร้าน Tamarind นะครับ ก็เช็คของกันเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะไป sound check กันแล้วก็เบสพี่เมย์พังไหมครับ
ยังไม่ได้เปิดดูเลยครับ
ยังไม่ได้เปิดดูครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันที่ร้านว่าพังหรือเปล่านะครับ
โอเค
ตอนนี้ผมก็มาถึงที่ร้าน Tamarind แล้วนะครับ ก็เป็นร้านที่เราจะทำการแสดงคืนนี้ บรรยากาศที่ร้านก็สวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูรอบๆร้านกันนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศในร้านนะครับ ซึ่งในร้านเนี่ยเป็นห้องกระจกลายล้อมนะครับ ก็วันนี้ตอน sound check ก็จะต้องละเอียดนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะก้องมากๆ ก็ถือว่าน่าจะรอดตายครับ เพราะว่ามี sound engineer มาด้วยนะครับ เดี๋ยวดูรอบๆครับ ก็มีอุปสรรคนิดนึงนะครับ เพราะว่าริมคีย์บอร์ดพังครับ จากการขนส่งครับวันนี้ ก็เลยต้องเช่าตัวล่างมานะครับ เป็น อาร์ ดี เจ็ดร้อย นี่คือด้านบนของร้านนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศรอบๆของชั้นสองนะครับ ก็เจ๋ดีนะครับ ใครอยู่ชั้นสองก็ดูได้มุมนี้เลย
มันกระพือที่ตัวเลยใช่ไหมเมย์
เดี๋ยวมีกำลังแก้พี่ลองลองดูครับ
ก็พี่เมย์ก็กำลัง
ลองลองดูดิ
ช่วยแก้โดยการจูนหนังกองนะครับ นอกจากเรา นอกจากเราจะแก้ด้วยการปรับ อี คิว เราก็การจูนหนังกองก็ช่วยได้ประมาณหนึ่งนะครับ
ชัดๆเนี่ยหนังล่างแม่งพี่คายจนแบบ
อยู่ฮะ อันนี้ยากหน่อยนะครับ
ถามพี่บุญหน่อยครับ วันนี้พูดถึงเรื่องปัญหาที่ต้องแก้ไขหลักๆมีอะไรบ้างครับ เกี่ยวกับเรื่องซาวครับ
ก็พอมาเล่นอยู่ข้างในนะครับ ลำโพงถูกแขวนไว้กับโครงสร้างด้วยมันก็จะมีโลด้วยเออเอออยู่ แต่ก็ระบบก็แก้ไขง่ายหน่อยตรงที่ว่ากลางแหลมกับ sub มันแยกกันเราก็เบา sub ได้ เบาดัง sub ได้เดี๋ยวพอไปแก้ อี คิว ข้างในหน่อยนึงนักดนตรีก็จะเล่นง่ายหน่อยครับบา
เดี๋ยวเราตามพี่บูธไปดูการทำงานครับ
เอาเอา เอาด้วยนะ ข้างในกับข้างนอกคนละเสียงเลยนะครับ เพราะว่ามันเล่นอยู่ในบ้านนะครับ แล้วก็ เพดานมันเป็นไม้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีปัญหา มีปัญหาตรงที่ลำโพงกระพือนิดนึงก็ต้องแก้ไขขันหน้ากากให้แน่น แล้วก็แต่อย่างน้อยก็ยังดีที่ sub กับกลางแหลมเนี่ยมันแยกกัน มันสามารถเบาดังได้ แล้วก็ sub ก็ทำเป็น mono ซะหมดเรื่องนะครับ ขอแก้ อี คิว แป๊บนึง
ตอนนี้หลักๆของเครื่องดนตรีนะครับ ก็ sound check ไปประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังอ่า sound check ไมค์ร้องอยู่นะครับ ซึ่งไมค์ร้องก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ขั้นตอนการทำไมค์ร้องกันครับ
เอ้ย เสียงเราเสียงเรา
อ๋อ two two
ไหนไหนมาลองเสียงเราดิ
ก็หลักๆก็จะเช็คมอนิเตอร์ก่อนนะครับว่าหอนหอนไหม
Check test
ถ้ามอนิเตอร์ไม่หอนก็เช็คโทนนะครับ
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่า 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 อ่า
อ่าพี่โทนโทนมอนิเตอร์มันมีความงงๆอยู่หน่อยโทน โทนไม่โทนมอนิเตอร์มันมีความงงๆคือไม่ชินอ่ะ
ไม่เคยฟังเสียง
เสียงมันมันไม่ชิน
เฮ้ยตัวนี้ต้องร้องยับนะเนี่ย เอเอ ดีเลยร้องไกลเรียบร้อยเลย
จริงเลยผมก็ว่างง
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่แต่ว่ามัน
ตอนนี้ก็
More
เสียงมอนิเตอร์ก็มีปัญหานิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้โทนที่ต้องการนะครับ ซึ่งซึ่งเสียงร้องนี่ก็ เราต้องพยายามปรับให้ให้มันได้โทนเสียงที่นักร้องเขา อ่าถูกใจครับ ซึ่งตรงนี้ก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศการทำงานการ sound check กันนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นอะไรที่ หนึ่งคือมันนอกสถานที่นะครับ แล้วก็สถานที่เองเนี่ยมันก็ไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้กับเรื่องของการเล่นดนตรีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าห้องมันเป็นกระจกใช่ไหมเราก็นะครับพยายามจะแก้ปัญหากันอยู่ ซึ่งการที่มี sound engineer มานี่คือเป็นอะไรที่แบบดีมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีนี่เละแน่นอนครับ เป็นไงบ้าง ถูกใจยัง
อะไรนะคะ
ถูกใจยัง sound
อีกนิดนึงค่ะ Two hey hi yeah yeah oh, oh.
ก็จะเห็นได้ว่าระหว่างที่เพียวร้องมันจะมีเสียงหอนนะครับ พี่บูธ sound en เขาก็ต้องทำการ cut เสียงนะครับ เพื่อเพื่อ cut เสียงที่มันหอนออกไปครับ
I
Shure Beta ห้าแปด เอ ของพี่นกนะครับ ใครที่ใช้ Beta ก็ระวังเพราะว่ามันเป็น super cardioid มารับข้างหลังได้นะครับ เอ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 ด้านข้างก็ไม่มีแต่ข้างหลังนี่เอ ต้องระวังให้มอนิเตอร์ไม่ขนานด้านหลังไป เอาลองดูลองดู
I saw you looking at me from the distance. You had me wonder. พี่บูธค่ะขอคีย์บอร์ดของต่อขึ้นค่ะ
ตอนนี้ก็ sound check เสร็จอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ ถือว่าเป็นงานหินเหมือนกันนะครับ ก็สรุปนะครับ point หลักๆเนี่ยคือเวลาเรา sound check เราต้องการให้มันฟังเคลียร์ฟังชัด ฟังรู้เรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีบางส่วนที่แบบ มีกวนกันมี fade กันก็จะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ วันนี้ซาวไปประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวพวกเราจะกลับไปพักผ่อนกันแล้วเดี๋ยวก็จะมาเจอกันใหม่ตอนสามทุ่มนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนสามทุ่มครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่ร้านแล้วนะครับ แบบดีใจมากเพราะว่าคนเยอะมากๆนะครับ มีแบบน้องๆบางคนที่เชียงรายที่เป็นนักดนตรีเนี่ยก็ ลางานเพื่อมาดูวง Phrima Band นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะต้องตั้งใจทำการแสดงให้ ให้ดีที่สุดนะครับ ให้สมกับที่น้องๆเขาลางานมาดูนะครับนี่ต้องขอขอบคุณแบบแฟนคลับเชียงรายชาวเชียงรายจริงๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดีใจมาก นี่เป็นครั้งแรกที่เรา Phrima 's Band ได้มาทำการแสดงที่เชียงรายนะคะ ขอบคุณ Tamarind มาก
ขอบคุณมากนะคะ
ๆ นะคะ ที่ชวนพวกเรามานะคะ เพลงต่อไปนี้นะคะที่เรากำลังจะเล่นนะคะ เป็นเพลงบรรเลงหนึ่งเพลงที่มีคน request มาตั้งแต่เรายังบินมาไม่ถึงเชียงรายเลย
ใช่
เพลงนี้เป็นเพลง Original Song จากพี่เมย์ขอเสียงตบมือพี่เมย์หน่อยได้ไหมคะ พี่เมย์มือเบสของเรานะคะ เพลงนี้ชื่อเพลงว่า Passionate ค่ะ
เลิกแล้วนะครับ เลิกแล้วนะครับ ครับ เลิกแล้วครับ เลิกแล้วครับ ก็เดี๋ยวขอ เดี๋ยวเก็บเครื่องก่อนแป๊บนึง เก็บเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่ ปลื้มใจมากๆนะครับ เล่นเสร็จแล้วแบบแอบน้ำตาคลอเบาๆเลยเพราะว่าแบบ ทุกคนที่เชียงรายคือตั้งใจมาดูพวกเรา Phrima Band จริงๆ แล้วก็พูดกันตรงๆ คือมันเป็นความรู้สึกแรกที่แบบ เราไม่ได้เล่น backup อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนมาเล่นในนาม Phrima Band แล้วก็ทุกคนรู้สึกว่าเราเป็นศิลปิน มาดูเราร้องเพลงตามเต้นตามก็เป็นอะไรที่ต้องขอบคุณจริงๆนะครับ แล้วก็จะเก็บแรงผลักดันนี้นะครับ มาพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับ ก็ยังไงฝากติดตามผมแล้วก็ Phrima Band ด้วยนะครับ ก็สำหรับ Vlog วันนี้ก็คิดว่าจะพอแค่นี้ก่อนนะครับ ไม่ไหวแล้วเหนื่อยมากนะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปลุยต่อกับพี่บุรินทร์นะครับ ในงาน Hotel Fest ก็คือที่เชียงรายเนี่ยแหละครับ และยังไงก็ ฝากติดตามช่วงต่อไปของคลิป Vlog ด้วยนะครับ สวัสดีครับ